ร่วมเปิดศึกโดย ครีมอาบน้ำโชกุบุสึฮอกไกโดมิลซีรีส์สูตร brightening ซากุระ เครื่องปรับอากาศแคเรียอินเวอร์เตอร์
ฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้ลูกพารวยคือราศี
มีคนถูกไหม
มีคนตอบถูกนะครับ
เย้
ราศี
ใครนะ
ราศี พิจิกครับ
ราศีที่มีมุมในเรื่องนี้โดดเด่นก็คือราศีพิจิก ดาว พระพฤหัสบดีคือดาวเจ้าเรือนภพปุตตะแปลว่าบุตร ของชาวราศีพิจิก โคจรมาอยู่ในเรือนกระดุมพระ ในทางโหราศาสตร์เรียกว่าปุตตะบุตรบริวารกระดุมพระแปลว่าเงิน เมื่อปุตตะโคจรมาเป็นกระดุมพระแล้วได้ตำแหน่งในทางโหราศาสตร์เป็นเกษตราธิบดีแปลว่ามั่นคงมากโดดเด่นมาก สามมีนาถึงยี่สิบห้าพฤษภาช่วงนี้ นั่นหมายถึงว่าคุณที่เกิดในราศีพิจิกจะมีเกณฑ์ร่ำรวยมั่นคงจากบุตรบริวารอย่างนี้เป็นต้น คำว่าลูกพารวยเนี่ย แปลว่าลูกนั้นเป็นอภิชาตบุตรคือเขาเป็นผู้มีบุญวาสนาบารมีมาเกิด เมื่อมาเกิดแล้วเนี่ย ในขณะนั้นที่บิดามารดาหรือผู้เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยทำธุรกิจอยู่ ก่อนลูกมาเกิดก็ติดขัดไปหมดทุกอย่างแต่พอมีลูกคนนี้แล้วพอตั้งท้องขึ้นมาเนี่ย การค้ารุ่งเรือง กิจการรุ่งโรจน์เงินทองไหลมาเทมา อันนี้คือเรียกลูกพารวย อีกการหนึ่ง คืองี้ครับ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยทำธุรกิจอย่างหนึ่ง แล้วมันหมดยุคสมัยแล้วลูกก็เรียนจบมาพอดีเลย แล้วลูกก็ไม่อยากทำงานบริษัทก็เลยมาบริหารกิจการใช้สื่อ network ในทางโซเชียลโลกกว้างขึ้น ทำให้เกิดออเดอร์สินค้าการซื้อการขายชัดเจนขยายใหญ่โตขึ้นอันนี้ก็คือลูกพารวยได้อีกในอีกมุมหนึ่งอีกมุมหนึ่งขณะที่เราทำธุรกรรมประกอบธุรกิจไปเนี่ย ก็ปรากฏว่าลูกน้องบริวารก็หดหายไปเรื่อย แต่วันดีคืนดีเราก็ได้ลูกน้องที่มีฝีมือพอได้คนนี้เข้ามานะครับมาบริหารจัดการกิจการงานในบริษัทเรา มีกำไรร่ำรวยมั่นคงขึ้น ทั้งหมดทั้งมวลนี้เกี่ยวข้องสัมพันธ์กันหมดเลยด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้ จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่า ราศีที่ในช่วงนี้ลูกพารวยได้แก่ชาวราศีพิจิกฟันธงครับ
ต้องเกาะไว้เกาะไว้ อะไรหัวเราะอะไร
เออ
อ่ะก็ถ้าลูกอยู่ลูกได้บอกให้ลูก
มึงเข้าใจยัง
ลูกลูกจะไม่หัวเราะไม่ให้หัวเราะสนุก
เออแล้วเขาเป็นเด็กผู้ชายแล้วเขาแบบว่าเขาไม่ชอบแม่ของเราเขารำคาญอะนะคือเด็กผู้ชายบางทีมันแบบ
เด็กผู้ชายเนาะ
เออ
อ๋อเวียนหัวเวียนหัว
แต่เพิ่งสี่ขวบเองนะ
สี่ขวบสี่ขวบแล้วก็
สี่ขวบเหรอ
รู้เรื่องเยอะหมดยัง
พูดเก่งค่ะชอบพูดแล้วตอนเนี้ยเขาชอบแบบอยากเอ่อบอกแม่เพราะเนื่องจากว่าเขาดู YouTube อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้เห็นอะไรก็จะรีวิวรีวิวทุกอย่างเลย
อ๋อ
เป็นคนรีวิว
อ๋อเด็กผู้ชายก็รีวิวเหรอ
เขาชอบเขาชอบ
แล้วเขารีวิวอะไรรีวิวลิปสติกแม่
ใช่ไม่บ้าเหรอไม่ใช่เขาแบบอย่างเวลาไปเที่ยวไหนอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกคุณแม่ถ่ายคลิปหน่อยเดี๋ยวอันนี้จะอันนี้เดี๋ยวดีนจะพาไปเที่ยวนี่นะครับตรงนี้
เหรอ
อ่า
มีอันนี้อะไรอย่างเงี้ย
คือพูดเก่งเหมือนแก
พูดพูดเก่งเหมือนแม่อะไรอย่างเงี้ยอย่างเวลาไปเที่ยวเราไปพักโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปรีสอร์ทเขาก็จะแบบพาไปรีวิวนี่นะครับเดี๋ยวพาไปดูห้องนี้ห้องนี้อันนี้นะครับอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ ซึ่งเขาไม่เขินกล้องที่แม่ถ่ายไม่เลย
ไม่เขินบางทีก็จะแบบเราไม่ได้ถ่ายเราลืมบอกคุณแม่คุณแม่ถ่ายให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ต่างจากลูกของกับผมมาก
เป็นยังไงคะลูกคุณ
เป็นยังไงคะ
น้องยูเดี๋ยวน้องยูพูดนี่นะ
นั่งอีกนั่งอีกนั่งอีก
เข้ามาเที่ยวเล่นในอะไรเงี้ยนะ
โอ้ใช่พาเขามาสตูอะไรอย่างงี้ไหม
ก็ ก็จะพามาถ้าเกิดว่าอย่างสตูที่ที่ตึกแกรมมี่เองเนี่ยก็จะพามาเพราะว่าใกล้ๆอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าสมมติถ้าเป็นสตูใหญ่เงี้ยไม่ค่อยเพราะว่าจะเป็นคนเสียงดังชอบพูดแข่งกับแม่ <laughs> บางทีแบบพาไปจัดรายการที่สตูดิโอที่วิทยุอะไรเงี้ยก็เปิดเปิดไมค์อยู่เขาก็จะใส่เขาก็บอกว่าสวัสดีครับผมดีเจดีนครับแล้วเวลาเราจะพูดต่อคุณแม่เงียบเงียบดีจะพูด สั่งให้แม่เงียบดีจะพูดแล้วก็เขาจะบอกว่าตัวเองคือดีเจดีน
เออ เออ เออเฮ้ยเก่งมากเลยสี่ห้าขวบ
อ๋อ ใช่
เอออ่ะก็ไปถามเรื่องครอบครัวบ้าง
ค่ะ
วันนี้
หัวใจ
วันนี้คุณพ่อเขาไม่อยู่แล้วแต่ก็ยังเป็นพ่อลูกเขาก็ยังเจอกันอยู่ไหม
ใช่ เจอกันค่ะก็คือแบบว่าก็ทำหน้าที่ของพ่อและแม่ก็คือยังเจอกันมีแบบ
เออ แล้วเด็กน้อยเข้าใจไหม
เข้าใจก็คือเนื่องจากว่าจริงๆแล้วเขาก็มีเอ่อเขาเป็นนักบินใช่ไหมคะเขาต้องไปบินหรืออะไรเงี้ยก็เลยส่วนใหญ่ก็จะอยู่กับด้าแต่ว่าวันไหนที่ว่างแล้วเขาอยู่บ้านอะไรเงี้ยบางทีเขาก็จะรับลูกไป
เออ เออ อ่า
ไปอยู่ที่บ้านด้วยแล้วก็วันสำคัญสำคัญเนี้ยก็ยังไปไปด้วยกันอยู่อืมค่ะ
ครับ อ่าแล้วมีกลับมาถ่านไฟเก่าไหมมีพัดฟูฟ้าฟูฟ้ามีไหมมีไหม
ไม่น่าจะได้
ไม่ได้แล้วเพราะว่าตอนนี้เราได้
ค่ะไม่ ไม่เกี่ยวไม่
อินเตอร์
ไม่เอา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 ไม่พูดไม่อย่าเพิ่งพูดสิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้เหรอ
มีอินเตอร์มีอินเตอร์
ไม่ได้ ปีเตอร์อะไรไม่มี
รอรอรอโอเคจะเหยียบจะเหยียบไว้ตรงนี้เลยไม่มีใครรู้เลย
เหยียบ โอ้ ทักสตูแล้วเนี่ย
เป็นคนฮ่องกงใช่ไหม
ไม่ใช่
โอ้จริงเหรอไปหามาจากไหนอะ
ไม่มีไม่มี
กี่เดือนแล้ว
น้องดีนเหรอสี่ขวบ
ไม่ ไม่ใช่ ชายหนุ่มที่เจอเนี่ยกี่เดือนแล้ว
ไม่มี
ไม่กูไม่ได้พูดเองทีมงานมันเขียนให้กูพูด
ทีมงานมาจากไหนอ่ะ
ทีมงานมันรู้เรื่อง
ไม่มี
เอาให้มันพูดว่าเป็นคนชาติอะไร นี่
เกาหลี
นี่ไม่ใช่กูพูดเห็นไหม
ค่ะ
มีอะไรให้ชุ่มชื่นหัวใจเราก็ยินดี
ก็
เออ
อ้าว
ด้วย ข้อนี้นะคะตอบถูกหนึ่งคนนั่นก็คือพี่ปังเพราะฉะนั้นนะคะพี่ปังค่ะรับเงินขวัญถุงไปเลยไม่ต้องจับทอง
เยอะ เชิญครับ
อืมคิดว่าน่าจะมีแววนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่หลังคลอดมาแล้วค่ะตั้งแต่มีน้องดีนรู้สึกว่าชีวิตมันดีขึ้นเรื่องของการเงินก็ดีขึ้นงานต่างๆที่ติดต่อเข้ามาค่ะไม่ว่าจะเป็นงานพิธีกรทีวีหรือว่างานอื่นๆแล้วก็รวมถึงธุรกิจเนี่ยก็ก็ก็ดีมากขึ้นค่ะตั้งแต่มีลูกแล้วก็ตัวเขาเองถ้าเขาจะพารวยเหมือนแบบอาจจะแบบเป็นพิธีกรเด็กหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคิดอยู่เพราะว่าเขาชอบการพูดการเป็นพิธีกรอันนี้ก็ต้องรอดูเขาอาโตกว่านี้ก่อนถึงจะวัดได้ค่ะว่าเขาจะพารวยจริงไหม
รอบนี้นะคะคือรอบเงินขวัญถุงค่ะสนับสนุนโดย เอ เอ เอส Next G เครือข่ายเร็วระดับกิกะบิต รอบนี้นะคะพี่ปังนะคะตอบถูกเพียงคนเดียวค่ะนั่นก็คือรับเงินขวัญถุงไปเลยนะคะ หนึ่งหมื่น บาทจาก เอ เอ เอส Next G เครือข่ายเร็วระดับกิกะบิตเชิญค่ะ
เรามือไม้เรามือไม้เราอะ
ออกไม้รับ
จะได้เห็นชัดๆว่ารับป้าย
รับแค่ป้ายพอ
โอ
เนี่ย
้ รับนะคะโอเค
อ้าว
ไม่ได้คิดมา
วันนี้สนุกสนานเดี๋ยวใครไม่อยู่บ้างใครไม่อยู่แล้วบ้าง
ค่ะ ใคร
ไม่อยู่ครับไม่อยู่
ใครกับพี่เบนซ์พี่หนูเล็กครูอ้วนดาพี่ด้าพี่โบพี่เพชรไม่อยู่นะครับอ้าวขอบคุณด้วยนะครับ
ไม่อยู่ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ท่านอื่นยังยังอาศัยกันอยู่ต่อไปนะครับยังอยู่กันต่อเดี๋ยวมีท่านอื่นมาด้วยนะครับผม
ครับผม ค่ะ พบกันเป็นประจำนะคะทุกวันอาทิตย์เที่ยงสิบห้าค่ะ
ครับเช็คดวงกับเราแม่นที่สุดก่อนใครกับศึกสิบสองราศีนะครับศึกนี้ศึกเดียวที่จะทำให้คุณรู้ลึกรู้ดี
รู้ในสิ่งที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โพลีพลัสจัดให้